มากเบิ่ง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
รกได้ดี
แลบลิ้นนำแม่เสี่ยว แลบลิ้นนำ โอ้ย
บ่คือแล้วแต่งหน้างามๆให้เลย
<laughs> กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้อง
เรียบร้อยแต่ว่า
กำลังถอนขนเป็ดขนไก่อยู่พี่น้อง
ตั้งกล้องไว้ดีเด้อ
แม่เสี่ยวเขาก็บอกว่านางงามๆ
ให้ลิโอ
อันนั้นเอามีดให้เขาใน
เฮ้ย
พี่น้อง
น้ำบ่ลงลุ่ม
เอาหัวมันก่อน
เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง FC จักสิโฟกัสอยู่หัวเป็ด จักสิโฟกัสอีหยัง
โฟกัสหยังกันหน้าฉันบ่คะ
<laughs>
หัวมันก็บ่น้ำ
โอ้ย น่าสิเอาลงมาลกข้างล่าง ลกนำกันข้างล่าง เออ เอาไปลกข้างล่างพี่นะ
เอาเจ้า
โอ้ เอากระจุ่มเบิดทุกตัวแล้วก็เอาลง
หันมาพี่ หันมาให้แม่ยายเจี๊ยบแล้วลกนำ
เออ
แล้วเรื่องมากหลาย
ลกนะสาวลก
ลกเป็ดนี่ก็เรื่องมาก
เนาะ
ยุมเอา ยุมเอา
บ่เรื่องมากนั่นน่ะ ข่อยยืดผมประมาณเดือนหนึ่ง
<laughs> เบิดอะ
แล้วถ่าเอง แล้วถ่าแต่เช้ามันจะไม่ถึงก็ว่า
ถ้านอน นอนถ่าหมู่จนเป็นวิ่งเป็นเวียน ยักเท่าใดเทื่อเท่าใดรอบละ
ตำกินมัน
อ๋อเนาะ
เฮ็ดเมียง
มาเยอะขวัญเอ๋ยนะสาวก็ออกแต่เฮือนแต่ซ่านมาเยอะขวัญ
ตบมือสดๆ
ตบมือแม่ เออ ตบมือแม่ล่ะ ตบมือทำแม่ <laughs> ข่อยก็ดีใจเห็นน้าสาวก็ออกมา เออ น้าสาว ออกมาสักเดือนหนึ่งเด้อน้าสาวเด้อ
หมูเจ้าบ่ได้ย่าง
พูด อาศัยกินหมูได้
กินหมู
<laughs> คนอื่นเขากินเป็ดกินไก่ เพิ่นผัดอยากกินหมู ขวัญหนีผีพายเบิดหมูหน่อยข่อยนั่นนะสาว
คันกูออกมากันนั่นนี่แล้วว่าจังบ่อยากออกมานะ
<laughs>
เขาเอาหยอกเขาไม่ได้ว่าอีหลี
ให้หยอกแหน่เฮิงๆนะสาวสิออกจากถ้ำ เห็นว่าก็ได้ บ่มีน้าสาวก็บ่ม่วนแหล้ว บ่มีคนหยอก
จ้าพี่น้อง
นั่นนะสาว
แม่นบ่เว้ย
กับเป็ดเวียดมันบ่ได้เว้าลาวจักดีกากะ
เป็ดอันนี้แหละแต่มันน้อยเพราะว่าเอาเขาเลี้ยง
เบิ่งหน้ามันน่ะ มันจะคืออันเป็ดกาบผสมเป็ด
มันเป็นลูกครึ่ง
ใช่ มันเป็นเป็ดเวียด มันเป็นเป็ดเขมร
ลก อีลาวลกบ่
เป็ดเวียดกินอยู่เนาะ พี่น้องกันบ่ มันเป็ดเขมรน่ะ มันบ่กินบ่ แต่เขมรได้ค่ะ
แม่ก็บ่กิน
เขมรนั่นแหละ คันบ่มีเขมรนั่นก็บ่ได้กิน
เขมรยังว่าว่ามันบัตรก็แห้ง
เขมรผสมขา ขาแม่นไง
บ้านเสาแหงแล้วเว้าจังซี่บ่
แม่นเป๊ะเลย สำเนียงบ้านก็แห้งเลยเด้
อีลาวมันอีลาว
<laughs> เว้าก็เว้าเนาะ ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าน้องแหงอยู่เนาะ เอาน้องแหงมาประชันกับสาวเขมรมื้อวานนี่
คือที่บอกว่าจัดการเลย
<laughs>
จัดการนะ
ตอนที่ว่าว่าอีลาวนั่นแหละ โอ้ย มันไปบ่เป็นเลย มันเน้นอีหลี เน้นอีลาวหั่นน่ะ
ธรรมดากันยัง
มาเอาเลยอีลาวหั่นน่ะ
เจ้าน่ะเอาชีวิตให้มันรอดก่อน ยายให้ว่า
ใครอยากได้ดินเพราะเพิ่นน่ะสู่ เพิ่นว่ายังบ่ฮู้เรื่อง
ลาวเว้าหยัง ลาวทันได้เฮ็ดหยังซ้ำ
เจ้าอย่าเว้าได้นะ น้าสาว มีคนเคยได้ผัวเขมรอยู่ใด
ตายยากนะ
เอามาสิลองจุ่มให้
มีกงมีกิ๊กเขมรอยู่
มีพอ มีอีกคนหนึ่งที่ตอบโต้เราคือกันแหละ บ่ฮู้ว่าสิอีกคนหนึ่งหลายคน
ลาว อีหยังวะ พวกคนดัง คนดังทางลาวเฮาบ่ได้เข้าไปตอบโต้นาง เฮาบ่ได้ไปเบิ่งคลิปต่อ
เอาไปลวก
มันมีคนส่ง
เอาเสีย
แผ่นดินเขมรอยากได้ทะเลเขมร กูก็อยากได้นะ กูจะไปยึดเลย อีดอก อีเขมร อีดอกทอง มึงอย่านะมึง
จะลาวกับเขมรด่ากันจะใช้ศัพท์ไทย
เออเนาะ
คน
จะได้มีส่วนร่วมด้วยกันไง
นี่แหละสาวลาว
ถ้าบักกันนั้นเป็นผู้ชายเนี่ยอีตายนะ
เออ กูจะไปร่วมมือกับไทยอยากได้อัน
นางก็หน้าตบอีหลีเด้ เฮาว่า
มันเว้าแล้วหน้าตาเสยเนาะ
ไป
เออ มันเว้าแล้วหน้าตาเสย
ไปรบด่วน
ไป
ส่งผัวไปรบหยังก็สิส่งหั่นแหละ เมียไปชายแดน เก่งกับผัวหนักคู่มื้อนี่ ส่งไปชายแดนซะเลย
รบแต่กับผัว
<laughs> ปีดเฮ้ย ถ้าส่งจะไปชายแดน
รบกับผัวก็รบอยู่บนเตียงก็พอรบแต่ว่าเฮ้ย
รบได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
เนาะนะ รบอยู่บนเตียงให้แน่ละวะเนาะ
อำมาลาบอกว่าบ่พร้อมเหรอ
เรื่องของที่เงียบว่ามัน
ออกมา
แต่งหน้าสวย
ว่ามันถือตัวใดมัน
แต่งหน้าสวยก็บ่
อาลีได้ บ่ได้ยินเสียงองเสียงอากมื้อนี้ เสียงฮ้องกากๆก็บ่มีมื้อนี้นั่น จะแม่นสงบเสงี่ยมคือหน้าตาแท้ๆ มื้อนี้แต่งหน้างามเด้ แต่งหน้างามทาปากแดงได้มื้อนี้ ใส่เสื้อลายดอกอีก
คิดฮอด คิดเห็นผัวเก่าเขาแม่นบ่จะว่าเจ้าคิดว่าจักว่าเขาสิรอดหรือสิยังอยู่
มันน่ะบ่แม่เสี่ยว เจ้าคิดบ่แม่เสี่ยว <laughs> คิดนำมักน้อยๆเท่านั้นน่ะ มักน้อยๆครับมี <laughs> โฟน โฟน
ไปได้สิกินเมิด มันได้สี่โต
กินบ่เบิดก็เอามาลากเอาไปกินกับอ้ายล่ะก็ยัง
เป็ดน้อยสี่โตพี่น้องเอ้ย เป็ดน้อยสี่โต ทั้งสิปิ้ง ทั้งสิเฮ็ดเป็ดอบใต้น้ำพี่น้อง ปกติก็สิได้เคยกินแต่เป็ด เอ้ย ไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้กินเป็ดใต้น้ำ
เป็ดอีกแล้วจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยใหญ่ใจดีเนาะ
ซุ่มอัน ซุ่มพีนี่มานั่นนี่เด้อ มันเป็ดน้อยไก่
โอน
นี่คือว่าเอามาเซ่นไหว้เฮาจะปูจะตา
มาไหว้ผี
รอบหน้านี่บ่ได้เป็ดนอนตายของกูนี่มัน โอ้ย เป็ด 30 โตเลย เป็ดสี่
มันคือสิตาย ปกติเจ้าเลี้ยงเป็ดได้ใด
บ่ได้
เอ้า ก็ฝนตกสองมื้อสามมื้อนะ เขาก็มามุงมื้อหลังนั่น มุงหลังคานั่น เพิ่นก็เล่นน้ำสิเว้า
บ่ บ่
มันปล่อยลาดมันเป็นหยัง
มันเป็นแต่เอาลงมารอบแรก เฮาปัดใส่หางอยู่ เอาลงมาบัดมื้อคืนนั้นตื่นมามื้อหนึ่งมื้อสองมา ตายเอา ตายเอา
สองสาวเพิ่นคั่วเป็ดต่อพี่น้อง สองสาว
เอาหยัง
แนวคีบ
แนวคีบอันน้อยอันใหญ่
ฮะ อันน้อย
อันน้อย มันในลาวกับลาว อีลาวกับอีเขมรมาคั่วเป็ดนำกันอีกแล้วพี่น้อง จะตั้งสี่ตัว จะทำสองเมนู
มื้อนี้ เฮ้ย มื้อนี้ตั้งว่าบ่ได้มีปากมีเสียงได้มื้อนี้ อีลาวนั่น
บ่เว้าหลายเขมรเด้อ
ยิงอย่างเดียวนะ
บ่มีปากมีเสียงมื้อนี้ รู้สึกว่ามาแบบสวยๆ มื้อนี้นะ
ไม่สวีทสวาท
ไม่สวีทสวาทเด้อมื้อนี้ บ่สวีทสวาทพี่น้อง
ตัวใดที่มันเอียง เอาไปเฮ็ดอันนั้น
เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า มาเด้อ มากินปิ้งเป็ด อบเป็ดนำกันพี่น้อง เป็ดใต้น้ำฝีมือสาววันเหมือนเดิมพี่น้อง สาววันเพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง เนาะครับ อะไร กล้องก็วืบวาบวืบวาบอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ วืบวาบวืบวาบอยู่กล้องก็ได้ แลบลิ้นนำเฮ้ย
ปกติฉันเฮ็ดนี่เด้อ แต่ฉันเฮ็ดเป็ดเฮ็ดหยังนี่นะ สิบ่เฮ็ดหัวกับไต
เป็นหยังกินเบิด
หมดแซ่บในหัวมัน
เจ้ากินเบิด
ไตมัน
จะโยนถิ่มบ่หรือจะกิน
ไม่
เจ้าก็ให้เอ้ยซี่
ตาย้านคล้ายๆหมอแบบว่าเอาอิหยังวะ หมอสะกดวิญญาณน่ะนะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เอาไปถ่วงน้ำ
หมอออมผักอีแม่
หมอออมผัก ยังมีอยู่มึงเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย มื้อนี้นะซ้ำเฮ็ดบุญเด้อ
ซ้ำเฮ็ดบุญเฮือนได้พี่น้องมื้อนี้ ซ้ำสิเฮ็ดบุญผูกคอต่อแขนเป็ดสี่โต เขาสิมาขออำมาลาบ่ อำมาลาคือแต่งหน้างามแท้
เอ้า อีนี่กูว่าสิปิ้งผัดลืม ผัดซับเลย
เอาแต่ขามันปิ้งเหรอ สุดฝีมือเลยนะ สอวัน
ตอนนี้กำลังสออยู่
แล้วกำลังทำใจอยู่
อันนี้คือเครื่องเทศพี่น้อง เครื่องเทศ ตอนนี้กำลังทอ กำลังซอ เจ้าเว้านี่คือหยังนะ ส่งให้ไผนะ <laughs> หมู่หรืออิหยังว่าได้ยินแวบๆหั่นนะ ได้ยินแวบๆว่าพอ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  <laughs> บ่ได้เห็นหน้าสองนางเดือนหนึ่งอะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง ไปจอบเบิ่งเห็ดปวก
กะมาโพด บ่มีบ่ เห็ดซ้ำปีก็บ่ออก
ออกอยู่ สักปกไปอยู่ สักไปอยู่จังน้อย
มันอุ้มอิ่มไว้ผู้เดียว บ่าวน้ำ ตบ อุ้มอิ่มไว้ผู้เดียว <laughs> อุ้มอิ่มไว้ผู้เดียว มันเห็นแล้วมันปกไว้ มันบ่ยอมเอิ้นหมู่เอิ้นพวกไปเก็บ
ย่ามันดอก บ่ได้ลืมเอาดอกเห็ดมันน่ะ เฮ้ย ฮะ เห็ดเพิ่นน่ะประมาณ 10 ดอก เพิ่นเห็ดหมู่บอก
ปิดเห็ดซ้ำมาปีไว้ เห็ดไข่
แม่น คันมันมีก็ได้มันบอกว่า
เห็ด เห็ดดังงัวก็บ่ออกบ่
เอาออกอยู่ เอามันวางฝนตกวางหันนะเขาเอาอยู่
อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกอีกแล้ว ด่าเขาว่าซั่น
แม่นดอก กูขี้คร้าน กูก็ดูอยู่มากบ่พอ
อลีได้ฮะ ซื้อกล่องกระเด้กระเด้ไปนี่
บ่เห็น บ่เป็นเฮือนแต่บ่ซาน
เสาเดียว เฮ็ดเสาเดียวแม่นบ่มาล่า
สิมีผู้ไปเซ็นหลายอยู่บ่
กับผู้ที่มีเป็ดได้หลายแหละ มาบ่อยๆ
ไปมีเป็ดหลาย
ไผมีเป็ดมีไก่แล้วเฮ้ย เฮาก็มีไก่หลายอยู่ใด
ก็มาบา
เฮาสิมาบา แม่น เฮาสิมาบานำอำมาละ เออ นำศาลตัวนี้แหละ <laughs> ศาลอำมาละ
นี่บ่
ตายตั้งศาลแล้ว
เป็ดไก่ก็กินดูหลายมันก็เบื่อ ก็อยากกินหมูแล้วหวะเนาะ เออ
เว้า
หมูปิ้นหมูหันก็ว่าไปทั่ว
บ่ อำมาลาก็บอกว่า ถ้าผู้ใดอยากได้ผัวอยากได้เมียก็บาหมูบางัว ถ้าเป็ดไก่หั่น ให้เลขอยู่ตัวหนึ่ง อำมาลาวะ
เอามาเซ่นไหว้
เอามาเซ่นไหว้ เออ เป็นตาเข็ดอยู่ได้เนาะ เป็นตาเข็ดตาขวางตาคิ้วอยู่ได้
อ๋อ
เฮ้ย ผู้ชายน้อยไปหายิงกะปงกะป้อมฉันน่ะ คือสิโผล่หัวออกมาแต่ศาล แอะ แอะ แลบลิ้นใส่เขา เขามาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแถวนั้น
ปลอมเป็นนางฟ้าเนาะ คนตา
ผีตานีแหละกันสั่นนั่นน่ะ โอ้ย
โอ้
นี่อยู่นี่ เขมรอยู่นี่ มาเด้อ
เฮ้ย มันอยู่นี่เว้ย
รีบมา
ไปเบิ่งแล้ว
อยากเจอเขมร
อันนี้มันออกก่อน
จอมพลังเอ้ย กูอยู่บ้านกูนี่ มาเลย
มันออกก่อนที่มันได้อีแล้วอันนั้น
แม่นบ่
เอียนเก่านะ
เอียนเก่า ดังแล้ว ดังแล้ว อำมาลาก็ดังได้ล่ะ เสียงก็ดัง
อยู่นี่ อยู่นี่ เขมรอยู่นี่ มา
หาอยู่บ้านเพิ่นพุ้น เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเองเพิ่นว่า
สว่างเอาถังน้ำแข็งจะได้จ้ะ
หัวหัวทบีทบวก ปีนะยังเขมรจะมาทาหัวพระยาง อีราวนะประเทศแตกหมด เอาตลอด
อีน้อยให้สิกระโดดลงบนน้ำตกใจ อันนี้มาครบคนพี่น้อง ผีบ้านไหนก็มา มาพ้อกันมื้อนี้ <laughs> ผีแต่ละบ้านน่ะมาพ้อกันอยู่บ้านนาหอยปังพี่น้อง เซฟวัน
หลายก็สั่งมันเลย เลยเฮ็ดอะไรสนะ ซุมเฮาไปย่าง
ในโทรศัพท์เบิ่งเห็น
เลยอีหยังสะใส่นะ
เขาซื้อเอาก็ได้ ฮะ
รสดีบ่
แม่น ข้อยคิดว่ารสดีเลยนะ
เอาแล้วมันคือหยัง น้ำตาล เกลือ
เกลือบ้านเกลือแห้งอันเด้
โอ้ มันสีเดียวกันกับรสดี
แต่ดีเฮือนเฮาก็ใส่
แต่ว่าเกลือบ้านเรานะมันบ่อีหยังปานใดดอก มันกลมกล่อมอยู่
แม่นบ่
แม่น เกลือหนองแหงกัน แซ่บเด้อเกลือหนองแหง แซ่บแท้แน่นอน
หมดเขา
ใช่แล้วเนาะ หรือว่ากินได้บ่
หมดที่ทาน เอ้า มันก็คือรสดีอันนี้เด้อ
เกลือหนองแหงมันนัวอยู่เด้
เค็มเฮ้ย
เค็มแบบนัวๆอยู่ เค็มกลมกล่อมอยู่ แซ่บอยู่ ซีม ข้อยคนหนึ่งที่เวลาเฮ็ดกับข้าว ข้อยบ่มักใส่เกลือ
อ้าว บ่ฮับข้อย เจ้าคือว่าง ข้อยว่างเอา ว่างเอา
ดูแอน กดวาง
อันนี้มันประมาณเท่าไหร่
ปิ้งสองพี่น้อง ปิ้งสอง อบสองเนาะครับ
เป็ดสองโตเฮ้ยกะ 2 โลปลาย 3 โล
พี่ อยู่ข้างหลังพี่
3 โลปลายเฮ้ย เอ้า นี่หั่นแหละ
ที่จริงเขาจะใส่แบบนี้
อยู่ทางหลังกู้พี่
เฮ็ดกับข้าวถ้าให้แซ่บคือรสดีนั่นแหละ เอาเว้าง่ายๆ
คืออารมณ์รวดเลย
แซ่บ
มันบ่นัวแก่ดอกสวรรค์ สวรรค์แนม
แป๊บแป๊บอ้าย
ใจเย็นเฮ้ย อย่าใจร้าย เดี๋ยวสิลุกบ่ได้
ป้าแม่น 4 โมงแลงบ่ชวนสิได้กิน
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วได้ พอดีเต็มหม้อพี่น้อง
โอ้ย คันอยากมาแต่เช้าก็จะคอคนเล่นออกนะ คันบ่หว่านปุ๋ยก็จักสิหว่านยามใดว่ามันแดดแล้วหว่าน
ซุมข่อยก็ขึ้นเข้าในเมืองพี่น้อง
ตะกี้นะว่าสิเอาเป็ดมาอันไว้ให้ชูเจ้าคั่วน่ะ เพิ่นผู้นี้บอก อุ้ย ออกไปนะ ข้าวเดียวเพิ่นว่า
ข่อยก็มาแป๊บเดียว ซุมเจ้าก็มา
เฮ้ย ออกนะมันบ่คาวติ เพื่อหว่านปุ๋ยแล้ว แล้วมัน 9 โมง 10 โมงแล้ว
โอ้ ออกพากันออกไปหว่านปุ๋ยบ่
บ่อนเก่าเลยอยู่ข้างหน้าอำมาลา
อยู่ที่ อยู่ตูบสวรรค์นี่หม่อง บอกแล้วใหม่
เราเห็นอยู่บ่ว่าอันนะ เต่าเขาอยู่ในหั้นน่ะ เราลงเลยอำมาลาน่ะ เต่าอยู่ในรถเขาเลย ชิมดูค่ะ ใครสิชิม เจ๊มาชิมดู เจ๊
บ่อนเก่ามาส่งว่านนี่
ตุ้ยๆ แฮงนางบอยนั่นเด้อ มันบ่แม่นปลาแดก
เราชิมแล้วว่าหั้น เราก็ชิมให้เฮาแหละ
แม่นบ่ ให้น้าสาวดูมาชิมให้
มาส่งมื้อว่าบ่อนมื้อวานนี่แหละ
ใครจะซีม
ใครจะซีม
ไม่นะ
บ่ซีมเด้อ เฮาก็บ่กล้าซีม
แซ่บ แซ่บ
แซ่บแล้วนะ ถ้ากาเอาน่ะสวรรค์
รสดีบ่พอเลย ใส่นิดเดียวนะ มันเบิดส่ำนี้
บ่มีรสดี
ตื่มแป้งนัวกับเกลือนะเด้
ตื่มแป้งนัวเข้าไปนะ เอาแป้งนัวใส่
นัวกับเกลือนะเด้
โอ้ เกลืออย่าเผาใส่เด้อ ใส่แป้งนัวนะ
เกลือมันลง ใส่แป้งนัวอีกเหรอ มันจะเริ่มเปรี้ยว
เอ้า ก็มันรสดีมันบ่มีนะเว้ย
แป้งนัวมันบ่อันตรายใดหมอว่า
919
บ่อันตรายบ่เลยคนละ
ฮัลโหล
เราเสียโรงเรียนเสียระดับหัวบนเขาบอก
โอ้ยเนาะแต่แม่น
หมอในเทิงมาทำไม
เอาหมอน้อย
เป็ดแม่ใหญ่เป็ด อบเป็ด อบเป็ด เอ้ย บ่แม่นอบเป็ดนะ เป็ดใต้น้ำพี่น้อง เป็ดใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำกินบ่อยแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเมนูใหม่คือเป็ดใต้น้ำ
โดดเป็นคุ้ม
โอ๊ย มาหมอกัน
ใครจะเป็นผู้โชคดีตอนตัวนี้ เองบ่นี่
น้ำท่วม
น้ำท่วมแถวเซมเฮียงแกงโดน เขาเอามาขาย
อ๋อ เขาเอามาขาย ก็เลยปิดขวดไว้ เข้าตู้เย็นไว้
ถุง 10 พัน
พี่น้อง อันนี้ก็ซื้อนั่นนี่
ถุงจักพันเนี่ย
10 พัน
เนี่ย 10 พันนั่นน่ะ
คือถืกใด อยู่ในตลาดก็ยัง
40 บาทนี่สอง
อยู่ในตลาดวันอาทิตย์ก็ยังถุงละ 10 บาทนั่น ใหญ่ใหญ่ งามอีหลีหมากพริกนะ
พริกของอีเสือทับได้เนี่ยของอีเสือ
เป็นตาเผ็ดขนาดใดนี่
แนวเถือดนี่
อันนี้นั่น
นี่เนี่ยนะครับ
<laughs> คุยกะปิ
พริกอ่อนน้ำถั่วเขาหูดเอาหูดเอาโลด
เพราะว่าน้ำมันขึ้นแฮงได้แม่ใหญ่ แถวทางเขตน่ะน้ำขึ้นแฮงอีหลี แถววาปงวาปีน่ะก็ท่วมเบิดแล้วคือกัน ทางบ้านข้อยน่ะ
ทางเจ้าด้วยค่ะ
ว่าเมืองวาปีหั่นเด้ เมืองวาปีเมืองคง น้ำเซขึ้นคือกัน สิท่วมแล้วอีแม่วะ มันขึ้นหลาย ถ้าท่วมก็ท่วมสองเทื่อแล้วแหละ
เขาเจ้าผู้ดำน่ะท่วมเบิด
คือกันอยู่ทางพุ้นน่ะท่วมเบิดคือกัน แถววาปีนั่นท่วมเบิด เพิ่มความกลมกล่อม
เกลือมันลง
รับประกันความแซ่บพี่น้อง ทำกินได้นะ ทำขายรวย
ใบมะกรูดเฮาอยู่ไสไผเห็น
อบใส่หม้อนึ่งพี่น้อง พูด
ทันใจเลย
ตั้งละ 100
ยัง
ใส่บ่
ใส่ ใส่ ถ้ามันเค็มเดี๋ยวตีเด้อ มื้อนี้เกลือขวมใส่
ไม่เค็มเลย
ใส่อันนี้ไหม ป้าเคิ่งหม้อ
แน่ใจว่านะว่าพอส่ำนี้นะ คือน้อยเดียวหนึ่ง
ไม่ใส่อีกเหรอ
สองง่าเป็นหยังเฮาว่า พอดี อันนี้มันบ่ได้นัวหยังเลยนั่น
อบอยู่นี่เลยบ่
แม่นๆ
ส่วนอำมาลาลงไปปิ้งข้างล่างแล้วพี่น้อง อำมาลาลงไปที่ตูบสวรรค์นะ
คือมากเลยเด้อ
มาปิ้งนะ
นางลงไปดังไฟถ่าน
นี่เครื่องหมัก
พี่น้อง
เครื่องบ่นัวเด้อเจ้า
พอดีเต็ม เอาเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มอีกแล้ว มันสิบ่นัวแก่ว่าสวรรค์
แก่ก็กินเรื่องนี้เลย มีสูตรนี้สูตรเดียวนะจ๊ะ
อ้าว ฝนตกแดด
เอาฝนตกแดด จำแล้วก็นำไปใช้
หม้อหนึ่งเมี่ยงบ่
บ่เคยเฮ็ดเองจักเทื่อเลย ไก่ไต่น้ำ เอ้ย เป็ดไต่น้ำ ไก่ไต่น้ำ
ซาเล้งลงไปเนี่ย เราไปกอดเตา
เสื้อเที่ยงอยู่นี่
เที่ยงอยู่ เที่ยงอยู่ เที่ยงแล้ว แต่ว่าหม้อสิเอียงน้อยหนึ่งหม้อ
หม้อหนึ่งนี่นะ
แม่น
เป่าจะเอาลงพร้อมแล้วเปิดฟ้า
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว สวรรค์ ทางนี้ก็อบเป็ด ทางนี้ก็สิตำหมากหุ่งพี่น้อง สวรรค์เด้หมัก หมักแล้วก็ลงไปให้อำมาลา ฮะ แล้วว่าให้เจ้าหมัก ใส่ปลาแดกนำเด้อสาววัน เฮาว่า บ่ใส่พริกนำบ่
ฮะ
ใส่สุดท้ายเอาคนก่อน
เออ บ่ขี้ลงดอก
ไปฮอดเขาเปื่อยจอดเลยที่ไปลุยตรงที่ประตู โอ้ อันนี้ก็หมดนะทุกคน ลืมว่าสิเฮ็ดปีกนำ
เกลือกับแป้งนัวก็ได้
เนาะ เฮ็ดแล้วคือสิอบใส่น้ำ สิเฮ็ดอันนั้นก็
ทั้งปิ้งทั้งอบ
อบเป็ดใต้น้ำกับปิ้งเป็ดพี่น้อง
เลือดน่ะบ่ได้เฮ็ด
ส่วนเลือดบ่ได้เฮ็ด
จ้ะ เพิ่นน่ะ เฮาว่าเฮาเฮ็ดนัวแล้วเพิ่นน่ะแฮงเฮ็ดนัวกว่าเฮาอีกแล้ว
ไปเก็บผักบุ้งมา นี่เกลือ เออ ใช่ เพราะว่าเฮ็ดย่างข้าวหาไม่ได้ ตัวอยู่ในก็บอกใส่ปลาแดกนะ
สวรรค์เราบ่ได้กินนัวคือเฮา
ไอ้อะไรก็หัวยกยกเคยว่าเราบ่ได้กิน หาน้ำมันหอยไอ้คนถาม
บ่ใส่ก็ได้
น้ำตาล
บ้านเฮาไปย่างมันดำ สวรรค์บ่ใส่ก็ได้
โอ้ เอากระปุกน้ำตาลหน่อยพอ
บ่มีเอาเข้าเลย
ไปบ่
เอาเจ็บ เจ็บ
ไปพี่น้องเอ้ย ไป
คนบ่ยืมใส่เนี่ย
ยังแต่น้ำตาล
อันนี้แหละ
แล้วก็สิคลุกพริกนำหลังบัดนี้
ใส่พริก
เนาะครับ แล้วก็ไปย่างพี่น้องเอ้ย เป็นตาแพงแท้ๆ เบิ่งแน่เบิ่งนะ
คันเป็นไอ้กุ้งแล้วก็ลักยิกเลย
มายิกเนี่ยนี่ มายิกเนี่ยนี่
มัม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  อลิส อลิสเอ้ย อลิสเอ้ย อลิส อลิส
มันบ่ลืมมือ
อลิส อลิส
ทูจ้า
ทูจ้าดูคนงาม ทูจ้า ทูจ้าคนงาม โอ้ย แล้วปะพี่น้องเฮากับผุ่นแหละสิลงไปปิ้งอยู่เถียง เอ้ย อยู่ตูบสวรรค์เนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือเพิ่นไปดังฟืนดังไฟพุ่นเนาะ ครบทีมพี่น้องเอ้ย ไปติดตามคลิปหน้ากันละกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเนาะพี่น้อง ว่าจะเป็นช่องใหม่ช่องเก่าเนาะพี่น้อง จังได๋ก็ฝากดูฝากชมช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือล่มพุ่นพี่น้อง แม่นางตุยก็มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางตุยตุยก็มาเนาะพี่น้อง นางมารับทิปได้มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้นางมารับทิปเนาะพี่น้อง
คือว่ากันนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ทางตามยอด ตามมันได้
ได้หลายก็ได้ ได้หลายก็ได้หลาย ได้น้อยก็ได้น้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ขนาดผู้ที่เฮ็ดนี่ก็ยังสิมีสิใช้แหละพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆก็ได้ เอ้า
เดือนนี้ตั้งอลีตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมาเดือนนี้ลอยล้อ
เดือนนี้คือแบบ เดือนนี้แบบว่าสิเว้าจั่งใดวะ จุกแฮงอีหลีพี่น้อง เดือนแฮงสิบ่มีสิกินกัน เอาเว้าง่ายๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน บาย สวัสดีครับผม